สวัสดีครับวันที่ 12 พฤศจิกายนครับ 1,000 บาทครับอุปกรณ์โรยตัวครับ สีดำ เหล็กล้วนนะครับ วิธีการใช้ครับเปิดฝาแค่นี้เองครับคล้องเชือกปิดฝากลับจบเลยครับล็อกคาราบีน ล็อกทันทีนะครับ วิธีการลงนะครับก็จับเชือกประคองเชือกช่วยเราง้างด้ามเบาๆพอนะครับ หลุดมือก็จะล็อกทันทีครับ โอเคนะครับ